สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันพุธที่ สิบเอ็ด ตุลาคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ผลฟุตบอลของเมื่อวานครับ ลีกอังกฤษจอห์นสโตนเพนโทฟี คู่แรกครับสตีเฟเนตแพ้ให้กับวีคาอมวันเดอร์เรอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองน็อตเคาน์ตี้แพ้ให้กับดาร์บี้เคาน์ตี้หนึ่งประตูต่อสองครับ คู่ที่สามแบล็กพูลชนะลิเวอร์พูล ห้าประตูต่อสองครับ ลีกไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งกันเวยูไนเต็ดชนะวอเตอร์ฟอร์ดสามประตูต่อหนึ่งครับ ลีกอาร์เจนตินาคัพซานลอเรนโซชนะซานมาตินซานฮวนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว ไอ มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับลีกเช็กครับวิกตอเรียซิสคอพบกับซิกมาโอโลมุต ศึกต่อมาเป็นของลีกเจแปนลีกครับ คู่แรกครับโยโกฮาม่าเอมารินอสพบกับอูราวะเรดและคู่สุดท้ายของวันนี้ครับอวิสปาฟูกูโอกพบกับนาโกย่าแกรมปัดครับ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท linkdoball ดอท คอม หรือ แอดไลน์ แอท แอล ไอ เอ็น เค ดี โอ แอล แอล สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ